ครูหนุ่มบ้านนาขอความเมตตาได้โปรดเห็นใจ ผมเป็นครูบรรจุใหม่เงินเดือนที่ได้ก็ไม่กี่พัน เป็นครูผู้ช่วยต้องผ่านประเมินราชการท่านผอ.โปรดได้สงสารต้องสองปีนั้นกว่าจะเป็นครู ครูหนุ่มบ้านไกลมาด้วยหัวใจและแรงฝันโปรดเถิดนะครับโปรดสงสารช่วยสอนงานเพื่อการเรียนรู้
บรรยากาศในนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ ผู้ที่ผูกแล้วผู้ที่ทำพิธีแล้วก็เรียนเชิญรับประทานอาหารกันไปนะครับอีกสักครู่หนึงนะครับจะได้พบพ่อกับท่านเจ้าภาพ นะครับเพื่อ จะได้มาพบปะกับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้แหละนะครับ
ชายในครั้งนี้นะครับไปสอบไว้ที่ ตอนแรกคุณรัฐศาสตร์นะครับสอบ พนักงานราชการ สารคามเขตหนึ่ง นะครับก็ได้อันดับที่สี่ นะครับก็ไปอยู่ที่หนองคาหนองคูโปโล สอบครูกทม นะครับได้อันดับที่ร้อยเอ็ด เป็นชื่อจังหวัดของร้อยเอ็ดพอดีนะครับก็ได้บรรจุ เจ้าตัวบอกว่าไม่ไป นะครับว่าจะอยู่ที่สารคาม เพนว่าว่าลูกคือบอกไปก่อนเหรอท่าน เพนว่าเฮ้ย มันอันมันยากอยู่ไกลพอลำบากเนี่ยห้ามันเนี่ยลูกสอบไม่ก็ได้ดอกพลานะครับก็ หลังจากนั้นก็รอบรรจุจากสารคาม นะครับก็ไม่ถึงสักทีนะครับว่าทราบตอนนี้เหลืออีกสามคน ไปสอบที่โคราชนะครับบัญชีแรกเอาสามคนเรียกบรรจุวันที่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นมาไม่กี่วันก็ประกาศ เรียกอีกหกคนนะครับของ ภาษาไทยนะครับก็รู้สึกยินดีปลื้มใจในในลูกชายนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณคณะแขกมากๆนะครับท่านผู้บริการในเครือข่าย โรงเรียนเมืองศรีแก้วพอพานนะครับก็มาทุกท่านแล้วก็คณะกรรมการบริหารเครือข่ายโรงเรียนเมืองศรีแก้วพอพานแล้วก็ท่าน ประธานท่านผู้บริการโรงเรียนบ้านเชียงเหียงนะครับประธานเครือข่ายของ สารคามก็มาเป็นเกียรติวันนี้ท่านผอ.ภูมิพัฒน์ ด้วยนะครับวันนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพนะครับมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ สุรชัยนะครับท่านทุกท่านนะครับ ลุงเทืองลุงวัดนะครับทุกคนอยู่นี่ละบ่สามารถเอ่ยหน้าได้เด้อครับขอบพระคุณหลายๆครับ ก็ก็ขอให้ท่านอิ่มหนำสำราญกินให้อิ่มหนำสำราญนะครับวันนี้ แล้วก็มีอะไรขาดตกบกพร่องบกพร่องก็ขออภัยนะครับกราบขอบพระคุณ อีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณมากๆครับครับ
ครับขอบคุณท่านผอ.กอบทรัพย์ศรีใหญ่นะครับ พิษเนี่ยครับที่ผมประกาศไปว่าบ่ค่อยเก่งปานใดในการบอก ระดับผู้อำนวยการเนี่ยบ่ต้องห่วงนะครับ โดนๆครั้งเพิ่นมา
ผมชื่อนะครับนายรัฐศาสตร์ศรีใหญ่นะครับได้ไปบรรจุเป็นนะครับครูผู้ช่วยนะครับที่นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานะครับนครราชสีมาเขตห้านะครับวันนี้ผมก็ต้องขอนะครับขอบคุณนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ กับงานบายศรีผูกแขนในวันนี้นะครับ สำหรับ อาหารเครื่องดื่มนะครับถ้าดูแลหรือ บริการได้ไม่เต็มที่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทางเจ้าภาพก็ได้ ทำอย่างเต็มที่บริการอย่างเต็มที่แล้วนะครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูนะครับโรงเรียนบ้านหนองข่าหนองคูโบโลนะครับที่ได้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ผมก็ได้นะครับไปอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองข่าหนองคูโบโลนะครับ เป็นเวลาหนึ่งปีกับอีกแปดเดือนนะครับ ก็ได้มีความผูกพันกับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ และทีนี้ได้ไปบรรจุนะครับรับราชการอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับถามว่าดีใจไหมก็ดีใจนะครับถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับเพราะว่ามีความผูกพันกับโรงเรียนบ้านหนองข่าหนองคูโบโลอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับผมในวันนี้ขอบคุณครับ
นี่คือความ ครูจริงๆครับนี่ก็คือครูจริงๆ
ตาอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ ตาอ๋อง เก้าสิบห้า
นี่แม่แม่ครูอ๋องว่าเป็นยังสั่นติตาไปอยู่โคราช หาคนเอียงหาคน ลูก นึกว่าเป็นได้นางเอกหาคน
แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก เขาจังแรงหัวใจอ่อนไหว
เออ
ฮะ
แม่พรแม่พรจะร้องเพลงยังได้กลับ
หันไล่นี้คือไล่ทางอ้อม
โอ้ใจเอ๋ยใจ
ฝากผู้อยู่ ที่หลัง
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
โอ้ยไม่ได้ไปอยู่โคราช
เขายิ้มอยู่
ไม่ได้ไปอยู่โคราชแท้เด็กทางไหนเนาะจ้ะ
รักเขาแล้วสิ
อยู่ยังก่อน
ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
พี่บอกตำรวจแค่นั้นเป็นจังกันนะ
ไม่แข็งโดนไฟนะสิ ไม่ทันเอาค้อนทุบตี เธออ่อนไปเอง
มองไม่เห็นเนื้อกัน <laughs> จำผิดนะ นี่แหละน้องมือสมัครเล่นนะ เดี๋ยวไปนอนเนื้อ
ฮะ แล่นไปนี่แล้วก็ตรงมาไปนี่ไม่เจอถนนใหญ่ถนนใหญ่มันชิ่งเข้าไปหาถนน ถนนลาดยางที่ทั้งที่เจ้าไปไหนก็ได้นะไป เออเจ้าขี่เลนไปไหนก็ได้ถนนใหญ่อยู่พี่ ไปนี่แล้วก็เอาผ่านแล้วก็ หรือเจ้าจะกลับขึ้นเก่า
ไปที่เดียวได้เอาเดียวออกไปเราโรงเรียนกันเลย
แต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ปากว่า
ไม่ทันเอาค้อนทุบตี
มากัน โรงเรียนกัน เฉลิมพระเกียรติใกล้
นี่มองทาง
อวยพรให้น้องครับ
ขอบคุณค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องอ๋องนะคะ ขอให้การเดินทางครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะคะ ไปรับตำแหน่งรับราชการนะคะอยู่ที่โคราชนะคะ แล้วก็กลับมาหาแม่แม่ๆบ้านหนองขานะ <laughs> แม่แม่ๆยังรออยู่นะคะ